ฟาว
โอ้โห ไม่แดงเลย
ไปเตะอัดเขาซะงั้น
เฮ้ย
กูว่าไปขโมยเป๊กมาแน่เลยอาการนี้เนี่ยสักป๋องมาแน่เลยเนี่ยอาการนี้นี่
เลยปะ หน้ามืดไปมองกล้องว่าหน้ามืดเลย ปาเล่น
โอ้ย หยุด2 อาทิตย์เตะบอลไม่เป็นเลยว่ะ
มาเล่นปะ เออ
งัดอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้ย เขาคัดไซส์มาเลยว่ะ นุบังไว้ สองเลยเหรอ อ้าว โอ้ยใจร้อนแท้
รีบเกินรีบเกิน
มวน ปลาขวาคนหนึ่งเด้อ มองในโทรศัพท์อะไรเลยน้ำเลยปะ <laughs> เมากล่องเลย นุซ้ายนุ
ไอ้วัด
ป๋าหลังคนหนึ่งป๋า นี่แหละ ดูจับเลนก่อนพี่เน่งไปแล้ว เลี้ยงไปเลี้ยงไป สวย
ยิง
ไอ้ยะ จะฉี่บอกเขาไหมเขาเห็นเลยนะ <laughs> มุมธงมุมธง ซีเกมหายไปจากไหนหายไปในสนามอ่ะ โอ้ยสามเลยเลย ตอบบังไหมตอบ ยืดขาไปก่อนนะ สวยนุเฮ้ยไปกว่านี้ ชึบยะยะ เอ้ย เนี่ย โอ้
ได้ครับยังได้
นุไอ้นุหมดแล้ว
เพิ่ง4 นาทีเอง
สี่แล้วเนี่ย ไม่ประตูเซฟไว้ สวยปะ
โนวิ่งโน
หนูทันหนู นี่มันสาย control ว่าไม่ใช่สาย speed สามคนแล้วไป นุอุ้ยมีหลอกด้วย โอ้ โห
วิ่งจังหวะเพื่อนเสีย
ไปดันขึ้นมาพาขึ้นมา สวย ปาขวาด้วยปะ อ่ะ หลุด
2 ชั่วโมงแล้วเว้ย2 ชั่วโมงแล้วเว้ย
รับบอลใกล้ๆแกน้อย ที่ไป นั่นแหละ เฮ้ย สวย อีกนิด
โอ้ยนุวิ่งไปถูกช่องตัวเอง
เซฟเว้ยประตูนี้เว้ย
ไม่ได้ยิงนี้ไม่ได้เราฉีกตายหาแล้ว
โอ้โอ้
เนี่ยดังแดก็ฟ้าก็ประตูมันเป็นจังได
เออ
ฟ้าก็ประตูแล้วเป็นจังได
ยังไงวะ ที่เราสิเกี่ยวขาไปไกลเนี่ยแล้วไปหนูฉีกออกไป สวย หนูเอ้ย หนู
คนเข้า
หนูว่าเล่นตามเอาวะ ติดตัวเลย สวย
กี่นาทีแล้ว
7สวย นี่ต๊อปวิ่งเข้าหาบอลหน่อย ดูดิ ต๊อปเล่นต๊อป เฮ้ยโอ้โห เอาน้อยเอาน้อย ยัดไปโหลด เป็นนาทีครับ เป็ด นิ่งเหรอ วิ่งวิ่งป๋าวิ่ง อื้อหือ เซฟเถอะวะ เซฟอีกแล้ว
เสียงวิ่งเลยนะ
นี่ตลอดเลย <laughs> หลังเดียว จะเสียวได้นะ ยัดเลย เดี๋ยว เข้า
ขวาเรียกเลยขวา ขวาเนี่ย ขวา
นุ
ยิงซ้าย
ซ้าย ไปแล้วเว้ย ตอบเล่นตอบ
ไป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 
ไป เลี้ยงไป นุ เก็บป๋าเก็บนี่แหละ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  เออ
เอาหมดอ่ะ